อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันเช่นเคยกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะพี่นะ สี่ร้อย บาท สามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่คะฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะสนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ค่ะแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะพี่ไลน์แม่บ้านชื่อโรสค่ะสระโอรอเรือสอเสือนะคะพี่ค่ะติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ๆที่สะดวกเป็นบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ส่งฟรีนะคะพี่ขาโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะ อ่าวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันนะคะพี่ขาหนึ่งชุดค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่ขาหมายเลขที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่มีร่องรอยกันจานปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะพี่ขาเสมาปู่ดู่ปี สองห้า มีจานนะคะพี่ขาเป็นเอ่อเหรียญปี สองห้า มีร่องรอยกันจานค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นะ นี่ค่ะเนื้อหาเหรียญหลวงปู่ดู่นะคะพี่ขาเป็นเหรียญปี สองห้า นะคะ แบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ ถูกอกถูกใจพี่ๆท่านใดสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะ ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมค่ะขอเน้นย้ำนะพี่นะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการค่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่ขา อ่านี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งเหรียญหลวงปู่ดู่นะคะพี่ขาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีร่องรอยกันจาน สี่ร้อย บาทค่ะหมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่ขาหลวงพ่ออีวัดสัตหีบสองสี่เอ้ยสองห้าศูนย์ นี่นะพี่นะพศอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราเราดูกันอีกทีว่าเป็นพศสองห้าศูนย์สี่หรือศูนย์ห้านะคะ นี่ค่ะพี่ใบหน้าใบตานะคะพี่ขา อ่ะเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะพี่ เก่าสวยสภาพใช้นะคะพี่ นี่นะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทจะสามองค์ หนึ่งพัน เนาะพี่เนาะเลิกจากงานไร่งานนางานสวนงานประจำนะคะพี่ขาพบกันเช่นเคยกับแม่บ้านนะคะพี่สำหรับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะ สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่น่าแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามเป็นพระกลีบบัวเนื้อดินนะคะพี่นี่ค่ะ กลีบบัวเนื้อดินเก่าสวยนะคะพี่นะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่พระกลีบบัวเนื้อดินค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่ๆสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ อ่าหนึ่งองค์สององค์ส่งให้ทุกรายการนะคะพี่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา ปู่ทวดพุทธซ้อนค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่นะอ่ะดูรายละเอียดนะคะพี่ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาปู่ทวดพุทธซ้อนเก่าสวยค่ะ แบ่งปันเลยนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะ รบกวนพี่ๆนะคะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ติดต่อกันเข้ามานะพี่นะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะอ่ะหมายเลขที่ห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าสวยเลยค่ะพี่ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่เป็นรูปหล่อนะคะพี่คะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ อ่ะ นี่นะคะใต้ฐานนะพี่ขาเป็นแบบนี้ค่ะพี่อ่า รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่สามองค์ หนึ่งพัน ค่ะหมายเลขที่หกเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ปู่เอี่ยมด้านหลังเป็นลายยันห้านะคะพี่นะอ่ะชมรายละเอียดนะคะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเป็นด้านหลังลายยันห้านะคะพี่ เหรียญเนื้อหาประมาณนี้นะคะพี่ขา นี่เป็นหมายเลขที่หกค่ะพี่ หลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่ สี่ร้อย บาทค่ะหมายเลขที่เจ็ดเป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่ผงสุพรรณนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆเลยนะคะพี่ผงสุพรรณเก่าสวยเลยค่ะ พระผงสุพรรณนะคะพี่ขาผงสุพรรณหมายเลขที่เจ็ดนะพี่นะแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทค่ะ สามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่พี่ถูกอกถูกใจนะจ๊ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะแม่บ้านนะคะพี่พี่หนึ่งองค์สององค์ส่งให้ทุกรายการนะคะติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าเนาะอ่ะนี่เป็นพระผงสุพรรณหมายเลขที่เจ็ด สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะคะพี่นะนี่ค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่ค่ะหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมค่ะพี่ นี่นะคะเนื้อหาใบหน้าใบตานะพี่นะ พ่อคงวัดบางกะพร้อมค่ะ คราบความเก่านะคะพี่ค่ะสองสี่แปดสี่นะพี่นะ นี่นะคะ อ่านี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ขาพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะพี่นะ อ่าเนื้อหาหลังค่ะพี่แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ไปเลยจ้า ถูกอกถูกใจนะคะพี่ๆสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมสี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เก้าเป็นนางพญานะคะพี่ขานางพญาพิมพ์เล็กนะพี่นะเนื้อหานะพี่จ๋าแดงๆเก่าๆเลยค่ะพี่ องค์นี้เป็นองค์เล็กพิมพ์เล็กนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่นางพญานะคะพี่ขา เก่าสวยเลยค่ะ นางพญาหมายเลขที่เก้านะพี่นะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เนาะ นี่นะคะแบ่งปันอยู่ที่ สี่ร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่ขานางพญาหมายเลขที่เก้านะพี่นะ เก่าสวยแบบนี้แบ่งปันพี่ เอฟ ซี อยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สิบเป็นนางพญาเช่นกันนะคะพี่ขาเป็นองค์ใหญ่กว่ากันเนาะพี่เนาะอ่ะเนื้อหาเก่าๆสวยๆนะคะพี่ขานางพญาหมายเลขสิบค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พี่หมายเลขสิบแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะคะพี่คะ สามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ ถูกอกถูกใจพี่ๆนะคะ สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สิบเอ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะพี่คะ เหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะพี่นะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมสภาพใช้นะคะพี่คะ นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่ นี่นะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลังยันแบบนี้ค่ะพี่ อ่ะแบ่งปันพี่ๆนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ สิบสอง เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่คะ พระปิดตาหลังแบบเนื้อหาเก่าๆค่ะ มีร่องรอยเอ่อการลงรักเนาะพี่เนาะ เก่าสวยนะคะพี่นะ แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะคะพี่ขา แบ่งปันอยู่ สี่ร้อย บาทค่ะพี่ พระปิดตาหลังแบบนะคะพี่ขา มีการลงรักเก่าๆค่ะ นี่นะคะ แบ่งปันอยู่ สี่ร้อย บาทนะคะพี่นะ อ่ะ หมายเลข สิบสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่มีชื่อหลวงพ่อเนื่องนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะ มีชื่อพระครูเนื่องนะคะพี่ เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะพี่นะหลวงพ่อเนื่องค่ะพี่ นำมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่ สี่ร้อย บาทนะคะพี่ขา สามองค์ หนึ่งพัน ค่ะพี่ ถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะพี่ขา อ่า แบ่งปันนะพี่นะ แบ่งปันพี่ๆที่ สี่ร้อย บาทค่ะ หมายเลข สิบสี่ ค่ะพี่ เป็นพระปิดตานะคะพี่ขา ปิดตาเนื้อผงเก่านะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ พระปิดตาเนื้อผงค่ะ เก่าสวยแบบนี้เลยนะพี่เป็นเนื้อผงนะคะพี่ขาเก่าๆแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะอ่ะสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ขาถูกอกถูกใจพี่ๆสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะหมายเลขสิบห้าเป็นจอบพ่อปไหลพร้อมกันเลี่ยมขอบค่ะพี่เหรียญจอบโบราณนะคะพี่ขาจอบเก่าๆนะพี่นะ เหรียญจอบหลวงพ่อปไหลนะคะพี่ขาเก่าสวยพร้อมกันเลี่ยมขอบค่ะ เนื้อหานะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ ถูกอกถูกใจพี่ๆนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่เป็นจอบพ่อปไหลนะคะพี่นะ สี่ร้อยบาทค่ะพี่ขาสามองค์ หนึ่งพัน นะพี่นะ แอดไลน์ไม่เป็นโทรมานะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวแม่บ้านแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ค่ะหมายเลขสิบหกเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรค่ะพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะคะพี่ขาด้านหลังมีลายยันนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะหล่อหลวงพ่อเพชรค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ หล่อพ่อเพชรหลังยันสี่ร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดนะคะพี่ขาเป็นขุดสระปู่เผือกนะพี่นะองค์เล็กๆเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่พระขุดสระหลวงปู่เผือกนะคะพี่ขานี่ค่ะ เนื้อหานะคะพี่พี่เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่ พระขุดสระหลวงปู่เผือกค่ะ แบ่งปันเลยนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะถูกอกถูกใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะสิบแปดเป็นปิดตาหลังแบบนะคะพี่นะพระปิดตาหลังแบบเก่าสวยเลยค่ะพี่ ปิดตานะคะพี่ขาเป็นปิดตาหลังแบบเก่าๆค่ะ นี่นะคะพี่เนื้อหาเก่าๆแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะ สามองค์ หนึ่งพัน ค่ะถูกอกถูกใจพี่ๆนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ นี่เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาเป็นปิดตาหลังแบบหมายเลขสิบแปดค่ะ แบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะสิบเก้าค่ะพี่สิบเก้าเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ขาเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะพี่เป็นเหรียญกลมเล็กนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ๆสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ ถูกอกถูกใจพี่ๆนะคะ ติดต่อกันเข้ามาจ้ะ พระอาจารย์ฟั่นปีสองศูนย์นะคะพี่ อ่าแบ่งปันเลยจ้ะพี่ที่สี่ร้อยบาทค่ะ หมายเลขยี่สิบค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่คะพ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะพี่เก่าสวยเลยนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ใบหน้าใบตาหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะพี่ขาคมชัดประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่เป็นรายละเอียดนะพี่นะ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะพี่ขา เขียนว่ารุ่นพิเศษเนี่ยค่ะพี่นะ นี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ อ่ะแบ่งปันพี่ๆนะคะแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระมเหสวนนะคะพี่นะพระมเหสวนพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะพี่จ๋าสี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน นะคะติดต่อกันเข้ามาได้เนาะพี่เนาะถูกอกถูกใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ พระมเหสวนเนื้อชินนะคะพี่นะเก่าๆพร้อมการเลี่ยมขอบนะคะพี่ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทค่ะ สามองค์ หนึ่งพัน นะคะติดต่อกันเข้ามาได้จ้ะนี่นะคะยี่สิบสองเป็นเตารีดปู่ทวดค่ะพี่ด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะ อ่ะนี่ค่ะพี่ด้านหลังมีชื่อหลวงปู่ทวดนะคะพี่ นี่นะคะ คราบความเก่านะคะพี่ขาเตารีดปู่ทวดหลังตัวหนังสือค่ะพี่ นี่นะคะด้านหลังเป็นตัวหนังสือแบบนี้ค่ะพี่อ่านี่เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะด้านหลังเป็นตัวหนังสือค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบสามเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาเก่าสวยเลยนะพี่นะอ่ะนี่เป็นสมเด็จนะคะพี่ขาสมเด็จเก่าค่ะ เป็นเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะ เก่าสวยนะคะพี่พี่สมเด็จเก่าค่ะหมายเลขที่ยี่สิบสามนะคะ นี่เป็นด้านขอบค่ะพี่ด้านหลังของสมเด็จองค์นี้นะคะพี่ขานี่นะ อ่าเก่าสวยค่ะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบสามนะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทค่ะ อ่าหมายเลขยี่สิบสี่นะพี่นะมาพร้อมกันเลี่ยมค่ะพี่เก่าสวยค่ะ พี่ๆรับไปพร้อมใช้นะพี่นะสำหรับองค์นี้ค่ะมีเลี่ยมมาเรียบร้อยค่ะพี่ นี่นะคะสมเด็จเก่าหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ขานี่นะแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะอ่ะหมายเลขยี่สิบห้าค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่ขาเนื้อหานะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างมีเป็นเอ่อ ร่องรอยเขาเรียกอะไรเม็ดมวลสารเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะ แตกลายงานะคะพี่ขาเก่าจริงๆพี่องค์นี้เก่าสวยเลยค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบเอ่อ ยี่สิบห้านะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่สามองค์หนึ่งพันค่ะยี่สิบหกเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่ขา นี่เลยพี่เก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบหกนะคะ อ่ะเก่าสวยนะคะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบหก สี่ร้อยบาทค่ะ สามองค์หนึ่งพันนะคะพี่ถูกอกถูกใจนะจ๊ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ อ่ะหมายเลขยี่สิบหก สี่ร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดนะคะพี่ขาองค์นี้มาพร้อมกันเลี่ยมค่ะพี่พี่ๆรับไปได้เลี่ยมนะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทนะคะพี่น้ำหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ เนื้อหานะคะพี่พี่ นี่นะคะ เก่าสวยค่ะพี่ ไม่ค่อยชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะอ่ะชมเนื้อหลังเนาะพี่เนาะประมาณนี้นะพี่นะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะพี่คะไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่โทรหรือทักไลน์มานะพี่นะเดี๋ยวแม่บ้านถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ค่ะอ่ะหมายเลขยี่สิบแปดเป็นพระนาคปกนะคะพี่ขาเนื้อดินค่ะพี่ พร้อมการเลี่ยมขอบแบบนี้นะพี่นะนาคปรกนะคะพี่ขาเนื้อดินค่ะพี่เก่าๆเลยนะพี่นะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อดินนะคะพี่ขา แม่บ้านก็ไม่แน่ใจนะพี่นะเขาบอกมาแบบนี้เจ้าของเขาบอกมาค่ะ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ อ่ะนี่เป็นพระนาคปกนะคะพี่ขานาคปรกเนื้อดินค่ะพี่ เก่าสวยค่ะแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะพร้อมการเลี่ยมขอบองค์ใหญ่อยู่นะคะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะหมายเลขยี่สิบห้าเป็นพระเนื้อชินนะคะพี่ขา เก่าสวยเลยพี่องค์นี้ค่ะพระเนื้อชินนะคะ เก่าสวยค่ะ เป็นเนื้อชินเก่าๆค่ะพี่แบ่งปันเลยนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ อ่านี่นะคะเก่าสวยแบบนี้นะพี่น่าถูกอกถูกใจค่ะ สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ นี่ค่ะแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน นะคะอ่ะหมายเลขที่สามสิบเป็นพระนอนนะคะพี่ค่ะพระนอนองค์ใหญ่แบบนี้เลยค่ะพี่พระนอนเนื้อดินนะคะพี่ขาอ่ะสี่ร้อยบาทนะคะพี่น่าถูกอกถูกใจสามารถติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าเนาะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่ติดต่อกันเข้ามาค่ะ เอ่อวันนี้ก็ฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะพี่นะอ่ะแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้านะคะ ทุกรายการตอบรับค่ะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่ขา กราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ขาศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะสนใจนะคะพี่ขาสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะ วันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่คะกราบขอโทษขออภัยค่ะ ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า